มาถึงก็โดนแล้วนะครับผม popper นะครับผม popper ครับโอ้ย นอน ได้แรงแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย มาถึงก็ลั่นซะแล้วโอ้ยมาแล้วเลย นี่ครับผม มองข้าวมองข้าวแล้ว ส่วน popper นะครับท่านผู้ชมโอ้ยของนาเบิร์ดนะครับนี่ จัดเจนนะครับป้องเขาเลยยอ ได้แรง หมายแรกครับผมหมายแรกเลย ครับผมวันนี้ผลงานก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ก็มีให้ชมกันนะครับผมนะปีนั่งนะครับผม ปีนั่งนะครับมงนะครับผม นี่นะครับมง นี่ก็มงแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่สัก2 โลกว่าได้มั้งครับ3 โลนะครับมงแล้วนะครับ อันนี้ก็มงแล้วนะครับกิน popper นะครับผมนะ กิน popper นะครับกินสองตัวไอตัวไอห่วงระเบิดนะครับ ไม่ได้ตัวนะครับผมอันนี้ก็มงแล้วนะครับท่านผู้ชมในกินยาจิกนะครับ ในแรงโน้นนั้นก็เป็นปลาตัวไปนะครับมีพวกเป็นปลาเบนมีตัวนี้ก็มีหลายตอกนะครับผมนะ นี่ก็มีหัวเสียมแล้วนะครับขาหลังก็มีด้วยนะครับเย็นมือนะครับขี้เกียจจะลื้อนะครับ มีหลายตัวนะครับขาหลัง โอเคนะครับนะ วันนี้ถือว่าปลาก็ได้แค่ได้นะครับ นะครับ ไปแป๊บเดียวนะครับครึ่งคืนนะครับผม ก็ตีว่าประมาณ ครึ่งคืนประมาณ6 ชั่วโมงได้นะครับ นี่ผมก็น่าจะได้เวลาทำการกลับบ้านก่อนนะครับผม ในมงแล้วนะครับผมโอ้ย แรงนะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวก็ชมผลงานกันแก่บ้านนี้ทีนะครับ ครับ วันนี้มีปลาแล้วนะครับผมปลาแล้วนะครับปลามงก็มีนะครับ จงมงไม่ใช่ปลาบินก็ยังนะครับตะมะเคี้ยวนะครับผมปลามงแล้วนะครับ นี่ปลามงแล้วนะครับในนี้ก็โบลูกเบนนะครับ ตัวนี้โลนึงนะครับนะตัวนี้โลนึงโล50 บาทนะครับผม อันนี้ก็ลดนิดนึงก็ตามลำดับลงมานะครับเหลือ40 บาทนะครับ สองตัวนี้โลกว่าๆนะครับให้50 บาทนะครับอันนี้40 บาทให้โล50 บาทนะครับผม โอ้ยห่างเรื่องนะครับ80 บาทนะครับผมโลนึงนะครับ โอเค นะครับเพื่อสนใจตรงไหนนะครับทักกันเข้ามาได้นะครับผม วันนี้มีปลาแล้วนะครับ